สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียงลำดับนะครับผมความแข็งแกร่งของ Mask Rider ทุกตัวในซีรีส์ Kamen Rider ริวคินะฮะเราจะมาดูกันนะครับผมว่าใครที่เก่งที่สุดและใครที่กากที่สุดนะครับซึ่งผมจะเรียงตั้งแต่กากสุดไปเก่งสุดกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าคลิปนี้เราจะรวมทุกตัวนะครับผมที่อยู่ในซีรีส์ Mask Rider ริวคิไม่ว่าจะเป็น Alternative Zero หรือพวกที่มาเฉพาะ The Movie เนี่ยเราก็จะเอามารวมให้หมดเลยนะครับก็เท่ากับจะมี สิบสี่ ตัว ก็คือมี Mask Rider ทั้ง สิบสาม ตัวนะครับผมแล้วก็ Alternative Zero อีกหนึ่งตัว กลายเป็น สิบสี่ ตัวนะครับและก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย เรามาเริ่มที่อันดับที่ สิบสี่นะครับผม Kamen Rider ตัวแรกนะครับก็คือ Kamen Rider Scissor นั่นเอง โดยเจ้า Scissor เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็น Kamen Rider ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนที่สุดก็ว่าได้แล้วนะฮะเพราะว่าค่าพลังการ์ดแต่ละอย่างของเขาเนี่ยเป็นค่าพลังที่น้อยมากเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเฉลี่ยค่าพลังของ Final Wave ของไรเดอร์แต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับ แต่ว่าเจ้าซิเซอร์เนี่ยเป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวเดียวนะครับที่มีค่าพลัง Final Wave อยู่แค่ สี่พัน นะครับผม ก็เรียกได้ว่าน้อยที่สุดเลยนะฮะ และฝีมือของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่เท่าไหร่นะฮะ โผล่มาไม่กี่ตอนนะครับผม ซึ่งไอตอนที่เขาโผล่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาได้งานชินจิซะมากกว่า ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าตอนนั้นริวคิอยากจะต่อสู้หรือว่าริวคิมีความที่อยากจะฆ่าเนี่ย ผมบอกเลยว่าซีเซอร์คงเสร็จริวคิไปตั้งนานแล้วนะฮะ และในตอนสุดท้ายเขาก็ได้ไปสู้กับ Kamen Rider Knight ก็โดน Kamen Rider Knight ตบมาอีกนะครับ ทั้งคู่เนี่ยได้ใช้ Final Ven ปะทะกัน ซึ่ง Final Ven Knight ก็มีค่าพลังที่สูงกว่านะครับผม จึงทำให้ซิเซอร์เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็โดนสัตว์ของตัวเองกินไป ก็เรียกได้ว่าเป็นไรเดอร์ที่น่าจะกากที่สุดแล้วนะครับผม เราเลยให้อันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบสี่ กันเลยทีเดียว อันดับที่ สิบสาม Mask Rider Farm บอกเลยว่า Mask Rider Farm ก็เป็นคนที่มีฝีมืออยู่พอประมาณนึงนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยครับผม แล้วก็ร่างกายตัวเล็กบอบบางนะครับ จึงทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้เต็มที่เหมือนผู้ชายคนอื่นๆนะครับผม แต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เขาก็จะพยายามทำตามเป้าหมายของเขาให้สำเร็จนะครับผม นั่นก็คือการฆ่าอาซากุระทาเคชิหรือว่า Kamen Rider โอจานั่นเอง ซึ่งเขาก็ไปต่อสู้กับโอจาหลายรอบนะครับ แต่ว่าก็สู้โอจาไม่ได้สักรอบเลย จนในตอนสุดท้ายเนี่ยต้องมีริวงานหรือว่ามังกรดำมาช่วยนะครับ พอริวงานหรือมังกรดำมาช่วยเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มนะผมก็สามารถกำจัดโอจาได้สำเร็จ และภายหลังต่อมานะผมมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มก็กลับโดนริวงานเล่นงานซะเองนะฮะ แต่ว่าริวงานนะครับไม่ได้ปิดฉากนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นริวคิมาช่วยซะก่อนมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มก็รอดมาได้นะฮะ แต่ดูเหมือนด้วยความที่ร่างกายของเขานะครับเป็นผู้หญิงบอบบางตัวเล็กนะฮะ จึงทำให้ร่างกายเขาเนี่ยไม่สามารถทนต่อการต่อสู้ได้แล้วนะครับ เขาจึงได้ตายลงไปนะครับผม ก็ถึงแม้มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มจะมีฝีมือนะผมแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงร่างกายบอบบางตัวเล็กนะฮะ จึงทำให้เขาเนี่ยทนต่อการต่อสู้ได้ไม่นานนะครับ เราจึงให้อันดับที่ สิบสาม ไปนะครับผมสำหรับมาสค์ไรเดอร์ฟาร์ม อันดับที่ สิบสอง มาสค์ไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์ บอกเลยนะครับว่าเจ้าเอ็มเพลเลอร์เนี่ยก็เป็นคนที่แข็งแกร่งระดับหนึ่งนะครับผมศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยผมเป็นคนขี้เล่นนะฮะแล้วก็ต่อสู้แบบไม่ค่อยอยากจะเอาชีวิตใครเท่าไหร่นะครับผมจึงทำให้เขาเนี่ยต่อสู้แบบไม่ค่อยเอาจริงเอาจังนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเขาจะเอาจริงเอาจังเนี่ยเขาอาจจะฆ่าไรเดอร์ตัวอื่นได้ก็ได้นะฮะเพราะว่าดูจากศักดิ์ของเขาแล้วเนี่ยฝูงกีกาเซลมีตั้งหลายตัวกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าจะเอาชีวิตจริงๆเนี่ยเรียกฝูงกีกาเซลมาช่วยต่อสู้ก็น่าจะเอาชีวิตไรเดอร์ตัวอื่นได้แล้วนะฮะและนิสัยของมิซึรุซาโนะนะครับผมคือเขาเนี่ยอยากไปเป็นลูกน้องของคนที่แข็งแกร่งเขาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นผู้นำด้วยตัวเองนะครับอยากจะไปอยู่กับคนที่แข็งแกร่งแล้วก็อาศัยความแข็งแกร่งของคนนั้นนะผมเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยนะครับเขาเคยไปขอเป็นลูกน้องของเลแล้วก็ชินจินะครับผมรวมไปถึงคิทาโอกะชูอิจินะครับผมหรือแม้แต่อาซากุระทาเคชิเขาก็เคยไปขอเป็นลูกน้องมาแล้วนะฮะแต่กลับถูกปฏิเสธหมดเลยนะครับผมเขาไม่มีความเป็นผู้นำนะครับผมจึงไม่แปลกที่เขาอาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่เราเลยให้อันดับ สิบสอง ไปนะครับผมสำหรับ Kamen Rider Emperor อันดับที่ สิบเอ็ด Kamen Rider Raiar บอกเลยว่าถึงแม้หลายคนจะมองว่าไลอาเนี่ยมันเป็นคนที่กากนะครับผมและดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากต่อสู้เท่าไหร่แต่ผมบอกเลยนะครับว่าฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมในตอนที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยเขาได้เข้าปะทะกับ Kamen Rider Knight นะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าเขาเอาจริงเนี่ยเขาสามารถปลิดชีพไนท์ได้เลยนะครับแต่ดูเหมือนตัวไลอาเนี่ยอยากจะสั่งสอนไนท์เฉยๆว่าต่อสู้ไปมันก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเขาจึงต่อสู้โดยไม่เอาชีวิตไนท์แต่บอกเลยว่าฝีมือระดับเขาเนี่ยผมทำไนท์ลำบากมาแล้วนะฮะเรียกได้ว่ามาตอนแรกเนี่ยไนท์เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งไลอานะครับผมก็มีฝีมือแหละแต่ว่าใจของเขาเนี่ยไม่อยากจะต่อสู้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเป้าหมายของเขาคือการหยุดการต่อสู้ซะมากกว่าเขาจึงไม่ค่อยได้แสดงฝีมือสักเท่าไหร่นะครับและในตอนนั้นเนี่ยผมตัวไลอาเนี่ยก็ได้การ์ดเซอร์ไวมาจากคาสกิชิโร่ด้วยแต่น่าเสียดายนะครับที่ไลอากลับไม่ใช้ซะเองเขาเนี่ยกลับเอาไปให้ไนท์นะฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าไลอาใช้การ์ดเซอร์ไวเนี่ยผมบอกเลยว่าไลอาเซอร์ไวอาจจะเก่งกว่าโอจาก็ได้นะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่มิยุกิเทสกานะผมหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไลอาเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพ่อพาร์ทนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการต่อสู้เท่าไหร่เขาจึงไม่ได้โชว์ฝีมือให้เราได้ดูมากนักนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าเขาจริงเนี่ยฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเราจึงให้อันดับ สิบเอ็ด ไปเลยนะครับผมสำหรับคาเมนไรเดอร์ไลอาอันดับที่สิบคาเมนไรเดอร์ไกบอกเลยนะครับว่าคาเมนไรเดอร์ไกเนี่ยเขาเป็นคนที่พอจะมีฝีมือในระดับหนึ่งเลยนะครับเขาเนี่ยต่อสู้กับไนท์หลายครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็เป็นตัวเขานะครับผมที่สามารถเอาตัวรอดจากการต่อสู้กับไนท์มาได้และบางครั้งเขาก็เล่นงานไนท์กลับซะสาหัสเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดไนท์เกิดการประมาทเนี่ยต้องโดนคาเมนไรเดอร์ไกเล่นงานสวนกลับแน่นอนและนอกจากนี้นะครับผมไกเคยโดนลุมจากไลอาริวคีแล้วก็ไนท์สามคนลุมหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าไกเองก็ไม่หวั่นนะครับผมก็ได้สู้แบบสามต่อหนึ่งซึ่งบอกเลยนะครับว่าถึงแม้จะเป็นสามคนนี้ก็ยังเอาไกไม่ลงนะฮะก็ยังต้องใช้เวลานะครับผมถ้าเกิดจะเอาไกให้ลงเนี่ยและนอกจากเขาจะมีกระบวนท่าที่สุดยอดแล้วนะครับผมร่างกายเขาเนี่ยยังมีความถึกบึกบึนด้วยจะไม่ถึกได้ไงนะครับรับ Final Wave ของโซด้าไปเต็มๆยังไม่ตายกันเลยทีเดียวและนอกจาก Final Wave ของโซด้านะครับยังมาโดน Final Wave ของโอจาต่อก็เรียกได้ว่าเป็นไรเดอร์ที่จะน่าสงสารหน่อยนะครับเพราะว่ารับ Final Wave ทั้งสองไปเต็มๆเลยแต่ถึงจะเห็นอย่างนี้นะครับผมเขาก็มีฝีมืออย่างมากเราจึงให้อันดับสิบไปเลยนะครับผมสำหรับมาสค์ไรเดอร์ไก อันดับที่ เก้า Mask Rider Verde บอกเลยนะครับว่าเจ้าเวอร์เด้เนี่ยก็เป็นคนที่มีฝีมือในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาเนี่ยจะเน้นลอบกัดนะครับผมไม่ได้เน้นเป็นการต่อสู้ตรงๆ โดยครั้งแรกที่เขาต่อสู้เนี่ยเขาก็ได้ปลอมตัวเป็น Kamen Rider Knight นะครับแล้วเขาต่อสู้กับ Kamen Rider ไลอาซึ่งไลอาก็คิดว่าเป็นไนท์จริงๆนะฮะและจากนั้นเจ้าเวอร์เด้ก็ใช้รูปลักษณ์ของไนท์นะครับในการเล่นงานเจ้าไลอาซึ่งก็เล่นงานได้แบบสบายเลยนะครับเพราะว่าไลอาเนี่ยไม่ได้อยากจะต่อสู้กับไนท์อยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างสกปรกนะครับผมแต่ก็โทษเขาไม่ได้เพราะว่าการ์ดเขามีการ์ด Copy Ven นะครับและจากนั้นเขาก็ได้ใช้ Final Ven ปิดฉากไลอาและพอการต่อสู้ครั้งที่สองเนี่ยในตอนที่ริวคิเนี่ยผมกำลังโดนลุมจากไรเดอร์ตัวอื่นๆอยู่นะครับในตอนนั้นเจ้าเวอร์เด้ก็ลอบกัดอีกแล้วนะผมโดยใช้ Final Ven ใส่ริวคิเลย แต่ว่าเป็นไนท์เนี่ยผมที่มารับ Final Ven ของเวอร์เด้แทนริวคิซึ่งไนท์ที่โดน Final Ven ของเวอร์เด้ไปเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยตายกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนตายไนท์ก็ได้ใช้ Final Ven กลับนะครับผมซึ่งนั่นก็ทำให้เวอร์เด้เนี่ยตายเหมือนกัน ก็บอกเลยว่าเวอร์เด้ก็เป็นคนที่มีฝีมือนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเน้นแผนเป็นหลักนะครับผมไม่ได้เน้นต่อสู้ตรงๆ เราจึงให้อันดับ เก้า ไปเลยนะครับผมสำหรับ Mask Rider Verde อันดับที่ แปด Alternative Zero บอกเลยนะครับว่า Alternative Zero เนี่ยเป็นไรเดอร์นอกระบบนะครับที่ฝีมือเนี่ยไม่แพ้ไรเดอร์ตัวจริงเลย เขาเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะฆ่าคาซากิยูอินะครับเพื่อขัดขวางแผนการของคาซากิชิโร่แต่ว่าการลอบทำร้ายยูอิของเขาเนี่ยก็โดนขัดขวางโดย Kamen Rider Knight นะครับจึงทำให้ Alternative Zero นะครับผมจำเป็นต้องเข้าต่อสู้กับ Kamen Rider Knight แต่ถึงแม้จะเป็นไรเดอร์นอกรีตนะครับฝีมือเขาก็ไม่แพ้ไรเดอร์ตัวจริงเลยเขาเนี่ยแค่เห็นกระบวนท่าการต่อสู้ของไนท์แค่ครั้งเดียวเนี่ยเขาก็สามารถนำมาคิดนะครับผมและสามารถตอบโต้ไนท์ได้แล้ว ซึ่งก็เป็นไนท์เนี่ยผมที่โดน Alternative Zero เล่นงานกลับซะฝ่ายเดียวเลยนะครับ และนอกจากนี้พลัง Final Ven ของเขายังไม่ธรรมดาด้วยนะฮะ สามารถใช้ปะทะกับ Final Ven ของไนท์เซอร์ไวได้อย่างสูสีกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งระดับหนึ่งนะครับผมเราจึงให้อันดับ แปด ไปเลยนะครับสำหรับ Alternative Zero อันดับที่ เจ็ด Mask Rider Tiger บอกเลยว่า Kamen Rider Tiger เนี่ยเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมฝีมือของเขาเนี่ยอยู่ในระดับแนวหน้ากันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านิสัยของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างคบไม่ได้ คือเวลาเขาคบกับใครเนี่ยเขาจะชอบหักหลังคนคนนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของตัวเองนะครับผมหรือคนที่คอยช่วยเหลือเขาเนี่ยหรือแม้แต่อาจารย์ของเขานะครับเขาก็หักหลังมาทั้งหมดแล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนที่คบไม่ได้กันเลยทีเดียว และเวลาต่อสู้นิสัยของเขาก็ชอบลอบกัดด้วยนะครับเคยลอบกัดมาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอจาโซดาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีฝีมือแต่ว่านิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะคบไม่ได้เท่าไหร่ และในตัวซีรีส์เนี่ยเขาก็ได้ปลิดชีพไปหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Alternative นะครับผมหรือว่านากามูระเพื่อนสนิทของเขา หรือจะเป็น Alternative Zero นะครับอาจารย์คากาวะที่เป็นอาจารย์ของเขาเนี่ยก็โดนเขาปลิดชีพมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับ Kamen Rider Tiger เราจึงให้อยู่อันดับ เจ็ด กันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ หก Mask Rider Soda บอกเลยนะครับว่าโซดาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ฝีมือเนี่ยอยู่ในระดับแนวหน้ากันเลยทีเดียว เขาเนี่ยมีการ์ดตั้งมากมายนะครับ และแต่ละการ์ดเนี่ยเป็นอาวุธที่โคตรโหด และนอกจากนี้นะครับ Final Ven ของเขาเนี่ยยังสามารถกำจัดศัตรูได้ทีเดียวหลายคนเลยนะฮะ เขาเคยทำให้ Mirror Monster ที่มาเป็นฝูงเนี่ยหายไปในทีเดียวเลยนะครับด้วย Final Ven สุดยอดของเขา และนอกจากนี้นะครับริวคิกับไนท์เนี่ยผมก็เคยโดน Final Ven ของโซดาไปจนเกือบตายมาแล้วนะฮะ เรียกได้ว่า Final Ven ของเขาเนี่ยมีอานุภาพมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ สมกับชื่อ End of the World จริงๆ แต่ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วนิสัยของเขาเนี่ยผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิสัยใจดีนะฮะเขาเนี่ยไม่เคยปลิดชีพไรเดอร์ตัวไหนเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะทำจริงๆอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องยากนะผมด้วยพลังระดับ Final Ven End of the World จะฆ่าใครก็คงไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะครับผมซึ่งฝีมือขนาดนี้เนี่ยผมเราก็ไม่แปลกนะครับจึงให้อันดับหกไปเลยทีเดียวสำหรับคาเมนไรเดอร์โซดาอันดับที่ห้า Kamen Rider โอจาบอกเลยนะครับว่าโอจาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มีฝีมือระดับมหาศาลอย่างมากแล้วก็เป็นไรเดอร์ที่มีคนชอบมากมายนะครับเพราะว่าฝีมือในการต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครกันเลยทีเดียวเวลาเขาต่อสู้นะครับผมเขาก็จะไม่คิดแผนไม่อะไรอย่างอื่นเลยนะฮะเน้นเข้าปะทะต่อหน้าต่อตาเลยนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าในตอนที่เขาแปลงร่างเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาก็ปิดชีพคาเมนไรเดอร์ไกได้ทันทีเลยนะครับเขาเนี่ยไม่มีความลังเลเลยนะครับผมที่จะฆ่าไรเดอร์ตัวอื่นพอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ขโมยสัตว์นะครับผมทำสัญญากับเมทัลกิลัสด้วยและยังไม่ใช่แค่เมทัลกิลัสนะฮะในตอนที่เขาได้ปิดชีพคาเมนไรเดอร์ไลอาร์เนี่ยเขาก็ได้ขโมยสัตว์ของไลอาร์นะครับผมที่มีชื่อว่า Evil Diver มาเป็นของตัวเองด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยพอรวมร่างสัตว์ทั้งสามเข้าด้วยกันเนี่ยผมสุดยอดสัตว์ประหลาดจึงถือกำเนิดนะฮะซึ่งเป็นสัตว์ที่มีชื่อว่าเจโนไซเดอร์เจโนไซเดอร์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับโจมตีทีเดียวเนี่ยทั้งโซดาไนท์แล้วก็ริวคีนะครับผมกระเด็นกันเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยของโอจานะครับแล้วผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีการ์ดเซอร์ไวเนี่ยหนึ่งหนึ่งไม่มีทางสู้โอจาได้แน่นอนไนท์กับริวคีเคยลุมแล้วนะครับผมแต่ก็โอจาไม่ลงซึ่งถ้าไนท์กับริวคีไม่มีการ์ดเซอร์ไวเนี่ยฆ่าโอจาไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วบอกเลยนะครับถ้ารวมทุกจักรวาลของริวคีเนี่ยเขาเนี่ยฆ่าไรเดอร์ไปกว่าเจ็ดคนแล้วนะฮะซึ่งผมเคยทำเป็นคลิปแยกไปแล้วนะครับผมว่าโอจาเนี่ยฆ่าใครไปบ้างก็ลองไปหาดูในช่องได้นะครับก็ฝีมือระดับโอจานะผมไม่แปลกนะที่เราจะให้อันดับห้าไปอันดับที่สี่มาสค์ไรเดอร์ริวงะบอกเลยนะครับว่าริวงะเนี่ยเป็นพระเอกด้านมืดนะครับผมค่อนข้างที่จะโหดกันเลยทีเดียวร่างของมันเนี่ยโหดกว่าพระเอกตัวจริงอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพละกำลังนะครับผมหรือเรื่องถึกทนเนี่ยเขาเนี่ยเหนือกว่าพระเอกตัวจริงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะแล้วก็มีจิตใจที่อยากจะฆ่าศัตรูมากกว่าพระเอกด้วยซึ่งเรียกได้ว่าริวงะเนี่ยไม่มีความลังเลเลยนะครับที่จะฆ่าผู้อื่นตัวเขาเนี่ยเคยสู้กับโอจามาแล้วนะฮะซึ่งกระบวนท่าของโอจาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรริวงะได้เลยนะครับและริวงะนะผมก็ได้ใช้ Final Will ของตัวเองเนี่ยผมในการกำจัดเจโนไซเดอร์มาแล้วซึ่งมีไม่กี่คนนะครับผมที่จะสามารถฆ่าเจโนไซเดอร์ของโอจาได้และถึงแม้จะเป็นไรเดอร์ที่เป็นผู้หญิงอย่างมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยริวงะเขาก็ไม่มีความเห็นใจนะครับถึงจะมาช่วยตอนที่ต่อสู้กับโอจานะแต่ต่อมาเขาก็คิดจะกำจัดมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มจริงๆซึ่งบอกเลยว่ามาสค์ไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยไม่สามารถสร้างบาดแผลอะไรเล็กน้อยให้กับมาสค์ไรเดอร์ริวงะได้เลยนะฮะโดนริวงะเนี่ยเล่นงานทั้งฝ่ายเดียวซะมากกว่านะครับแต่ว่าเสียดายนะผมที่ริวงะเนี่ยเขาไม่ได้มีร่างกายที่แท้จริงนะฮะเขาเป็นชิจิที่อยู่ในโลกของมิเรอร์เวิลด์นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าริวงะเนี่ยมันมีชีวิตแล้วก็มีร่างกายที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าฝีมือของริวงะน่าจะเก่งกว่านี้นะครับผมแต่แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะเราจึงให้อันดับสี่ไปเลยทีเดียวอันดับที่สาม มาสค์ไรเดอร์ไนท์เซอร์ไวบอกเลยนะครับว่าไนท์เซอร์ไวเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่สุดยอดเลยนะครับอยู่ใน top three ของมาสค์ไรเดอร์ริวคิกันเลยทีเดียวร่างหนึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยเคยกระทืบโอจาสเลเป็นขี้มาแล้วนะฮะแม้แต่โอจาเนี่ยก็ไม่สามารถสู้อะไรไนท์เซอร์ไวได้เลยนะครับหรือแม้แต่ตอบโต้ไนท์เซอร์ไวยังทำไม่ได้เลยนะครับผมโดนไนท์เซอร์ไวกระทืบสเลเลยนะฮะและนอกจากเขาจะแข็งแกร่งแล้วเนี่ยดีไซน์ของไนท์เซอร์ไวเนี่ยผมยังมีความเท่อย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าเหมือนเราเห็นแบทแมนในเวอร์ชันไรเดอร์กันเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับแบทแมนก็ต้องมีรถนะฮะซึ่งดาร์คไรเดอร์สัตว์ของเขาเนี่ยสามารถแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่โคตรเท่เลยนะฮะโดยค่าพลังของ Final Ven เขาเนี่ยมีค่าพลังถึง แปดพัน กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าในซีรีส์เนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับผมที่สามารถต่อกรกับไนท์เซอร์ไวได้ ครับโอจานะครับผมในตอนที่โอจาเนี่ยได้ใช้การ์ด Final Ven ของเมทัลกิลัสเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยกำลังจะพุ่งชนใส่ริวคิเซอร์ไวเลยแต่ว่าริวคิเซอร์ไวนะครับได้ใช้การ์ดการ์ดเวนเรียกมังกรแดงมานะครับผมแล้วก็มังกรแดงก็สะบัดหางใส่เมทัลกิลัสนะครับทำเอาเมทัลกิลัสแล้วก็โอจาเนี่ยกลิ้งโคโลกกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโอจานะครับผมจะโดนกระทืบเฉพาะคนที่มีการ์ดเซอร์ไวเท่านั้นก็เป็นได้นะฮะก็ฝีมือระดับริวคิเซอร์ไวนะครับผมเป็นฝีมือที่ค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวจึงไม่แปลกนะครับที่เอาอันดับสองของเราไปได้นะฮะและอันดับที่หนึ่ง มาสค์ไรเดอร์โอดินบอกเลยนะครับว่าโอดินเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงอย่างมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็น จี เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับไรเดอร์ที่ป่ามือเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครสู้เขาได้เลยไม่ว่าจะเป็นไนท์เซอร์ไวหรือริวคิเซอร์ไวเนี่ยผมก็ไม่สามารถสู้โอดินได้โอดินเนี่ยใช้แค่มือเปล่านะครับผมก็สามารถเล่นงานไนท์เซอร์ไวได้อย่างสบายเลยนะฮะไนท์เซอร์ไวเนี่ยไม่สามารถสร้างบาดแผลอะไรให้โอดินได้เลยนะครับหรือจะเป็นริวคิเซอร์ไวนะครับผมก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลอะไรให้โอดินได้เช่นกันขนาดทั้งไนท์เซอร์ไวแล้วก็ริวคิเซอร์ไวเนี่ยผมใช้ Final Ven พร้อมกันใส่โอดินเนี่ยโอดินยังสามารถหลบได้ชิวๆเลยนะครับแล้วก็เล่นงานทั้งคู่กลับนะครับผมจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บหนักสาหัสกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าถึงจะเป็นร่างเซอร์ไวถึงสองคนนะครับผมก็ไม่สามารถเอา จี เอ็ม คนนี้ลงได้เราจึงให้อันดับหนึ่งไปเลยนะครับผมสำหรับ Kamen Rider โอดินตัวนี้นะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนะฮะจัดอันดับความแข็งแกร่งของมาสค์ไรเดอร์ในเรื่องมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าหลายคนจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่ากับการจัดอันดับครั้งนี้นะครับใครที่มีข้อโต้แย้งนะครับผมว่าไอคนนี้มันอาจจะเก่งกว่าคนนั้นหรือไอคนนั้นอาจจะกากกว่าคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมลองจัดอันดับในแบบของผู้ชมกันได้แต่สำหรับผมนะครับ list ในดวงใจผมก็ตามนี้เลยนะฮะถ้าเกิดใครมีข้อขัดแย้งนะครับผมคิดว่าตัวไหนมันเก่งกว่าตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะบอกเลยว่าเราจะมานั่งอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับและก่อนจากกันไปนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคุณชอบมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนที่สุดในซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์ริวคินะฮะจะเป็นตัวที่มาเฉพาะ The Movie หรือจะเป็นไรเดอร์นอกระบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับบอกเหตุผลให้เราฟังด้วยก็ยิ่งดีเลยนะฮะแต่ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับริวคิเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนี่ยเราจะนำมาทำแน่นอนนะครับและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเมื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ